สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันครัวคุณภีมนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าทำอะไรทานโพสต์ใน Facebook เรียบร้อยแล้วหลายคนก็คงจะรู้ว่าน้องก็คงจะทำตำมะม่วงนะคะ ดูมะม่วงสิคะ ลูกใหญ่ไหมคะ นี่คือมะม่วงนะคะ เหลือไว้ครึ่งลูกนะคะ เราก็จะตำแบบส้มตำนี่แหละค่ะเหมือนเดิมค่ะ เครื่องนะคะ พริกแห้งแสนเผ็ดมะเขือเทศนะคะ ตรงนี้ ปูปลาร้าเช่นเดิมนะคะขาดไม่ได้แล้วก็ตะกี้เพิ่งออเดอร์สั่งพี่หมีไปนะคะ พี่กบคะสั่งให้แล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูเครื่องเคียงต่อนะคะ ขนมจีนที่เหลือเมื่อวานนะคะ ไก่ทอดนะคะ โอเคค่ะ ตีนไก่ ตีนบาระเฮยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอุ่นขนมจีนอยู่นะคะ เดี๋ยวจีจี้กับเควินมากินด้วยนะคะสำหรับผู้ชายเขาก็จะมีการทำสเต็กนะคะ แล้วก็ ทานกับ sweet corn ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ น่าจะสุกแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็มาตำเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็เหมือนตำอะไรนะ ตำมะละกอทั่วไปนะคะกำลังดูอีแย้มอยู่นะคะเมื่อเช้าไม่ได้ดูค่ะ เพราะมันเป็นเริงล่ากันค่ะ แต่ตอนนี้ก็กำลังมานั่งจำกันค่ะ ว่าคนไหนเป็นคนไหนอะไรยังไงอะค่ะ เพราะความจำคนแก่นะคะ แต่ละคนโอ้โห แม่พันธุ์ดีทั้งนั้นเนาะพ่อพันธุ์ดีหน้าตานี่แบบว่า จีจี้ซีดเลยค่ะ
ไม่ไว้ใจค่ะ
พี่กบเอ้ย ค่ะตำมะม่วงแทนนะคะวันนี้
ปิดไฟได้ไหมนี่นะ
ค่ะปิดเลยอันนั้นนะ โอเคค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมะเขือเทศลงเช่นเดิมนะคะ มีด วันนี้เราจะจบกันที่การตำอันนี้นะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ โอเค ปลาร้านะคะ พี่หมีมาทันพอดีค่ะ ช่วยชีวิตได้ เหลือไว้2ตัวค่ะ
ไว้ประทังชีวิต
ไว้แบบวันเขาเรียกว่าอะไรนะ วันเซียนอยากกินเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ เราต้องมีติดบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะปลาร้าค่ะ ปูก็ต้องมีติดนะคะ ฝรั่งก็จะได้กลิ่นนะคะตอนนี้
Here's your fork, sweetie.
โอเค thank you อ้าวมันออกเองเหรอ
เองเควิน
อ๋อ เขาดีดกีตาร์กันอยู่ข้างนอกค่ะหนุ่มๆค่ะ มะม่วงนะคะ โทษนะ ที่จริงตำมะม่วงเขาก็จะตำกะปิใช่ไหมแต่เราเอามาตำเป็นแบบส้มตำแทนนะคะ3 นาทีแล้วใช่ไหมคะ ยาวไปยาวไปค่ะ โอ้ย อือหือโอเคค่ะเจอกันค่ะในจาน
เบียร์
ค่ะตอนนี้ขนมจีนนะคะเราก็มาเสิร์ฟตรงนี้นะคะ
It's not Apple TV, it's something else.
No, that right there, too.
Honey,
Oh, it is?
honey, now they discount a lot.
What?
The Apple TV.
It looks, is it different or the same?
นี่
What?
ใบโหระพา
Said we had to kitchen.
It's on sale for $69 before.
Yeah.
Yeah, we had to buy more.
100,
นี่ค่ะน่าทานไหมคะ
109.
ค่ะตำมะม่วงนะคะ
Yeah, I got the wrong
เจิงค่ะพริกเผ็ดมากค่ะหูตั้งหางชี้เลยค่ะ
here.
ชิมตำมะม่วงค่ะ
Boy, it's 10 times clearer and everything else.
Yeah. There's one that's made by Chromecast. It's only like $30.
Yeah, right.
อืมโหพริกแห้งนี้สุดๆ
ทั้งวันเลยเมื่อวาน
คนใต้กินเขายังยอมครับ
สุดยอดเขาใส่
That's one thing that's a little different
What's that?
in Thailand.
What?
And we had a barbecue at Pete's mom's dad's house.
Mm-hmm.
Cooked barbecue and corn and all kinds of stuff. Well,
You have another sharp knife?
I ought to give you one.
Steak knife? Why don't you do it? I got a butter knife here. Thank you.
Anyway,
Thank you.
I'm looking for the butter. Couldn't find it.
Oh, no butter.
Looking for the salt and pepper. Well, they drug me up a little salt, <laughs> but they don't use butter, salt, pepper on their corn like we do.
No salt. Mm. Mm.
ไม่เป็นไรไม่เอาอันใหญ่
Mm. Wow.
ไม่เป็นไรค่ะ หนู
How's the steak? Okay?
That was good, Ed.
That's good. Yummy นะ
Mm-hmm. Hello, Mark.
อร่อยมากค่ะ เผ็ดมากค่ะ
Spicy
Spicy?
มากๆ
มากมากกูดตำมะม่วง
Mango. This time not papaya, mango.
Oh, really?
Sour mango.
Oh, green mango. Yeah.
Hmm.
But you know eat beef, Gigi? You know eat beef?
Hmm? I eat beef.
Do you?
She eat everything.
Everything.
Oh, yeah.
ของฝรั่งค่ะ สเต็กค่ะ
อืม
เห็นไหม
Mm-hmm. What'd you marinate it in? Mm-hmm.
On it. Not the marinade, but there's black pepper it down pretty heavy. Garlic salt,
ที่น้ำยาเจ๋งมาก
soy sauce.
แล้วก็เราใส่น้ำปลาเอง
เออลืมอ่ะ
The soy sauce actually helps tenderize it.
Mm.
Happy Monday ค่ะ บ๊ายบายแล้วกัน